สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับเป็นเจ้าตัว Apple Watch Series 7 นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอ 41 มิลนะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Project Red นะครับ นี่นะ หน้าจอก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับ รอบๆเครื่องก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สภาพคือพร้อมใช้งานมากนะครับ ขออนุญาตเช็ดไปให้ดูไปเช่นเคยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เช็ดสักครู่นะครับ นี่ฮะ โอเค นี่ฮะ สวยๆเลยฮะ นะครับ สีแดงสวยมากๆนะฮะ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ดูด้านหลังเครื่องกันนะครับ นี่ฮะเขาจะมีแจ้งไว้นะครับ เป็น Apple Watch ตัว Series 7 นะครับ นะครับ ขนาดหน้าจอ 41 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GPS and LTE นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ จะมีวงแดงๆตรงเม็ดมะยมนี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวเม็ดมะยมครับ กดได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะครับ หมุนได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ หมุนได้ปกติเลยนะครับ ทัชสกรีนหน้าจอลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค มาดูภายในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ปรับได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ระบบเสียงนะครับ โอเคนะครับ ปกตินะฮะ สุขภาพแบตนะครับ เครื่องสวยขนาดนี้นะครับ สุขภาพแบต 100% เต็มแน่ๆนะครับ โอเค ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ คล้ายๆกับโทรศัพท์เนาะ คล้ายๆกับ Apple Watch ทั่วไป ก็จะมีแตกต่างตรงที่เป็นเกี่ยวกับ การวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ นี่นะฮะ การเต้นของหัวใจอะไรต่างๆนะครับ การออกกำลังกายมีครบทุกอย่างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะ จะมีตัวสายล็อกนะครับ สายเส้นยาว แล้วก็สายเส้นสั้นนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวสายชาร์จให้นะครับ รุ่นใหม่ๆจะไม่มีหัวชาร์จให้แล้วเนาะ นี่นะครับ เป็นซีรีส์ 7 เนาะ 41 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องไทยนะครับ ตัว cellular นะครับ เป็นตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ